คลิปนี้มาพบการรีวิว Tronsmart T7 Lite ลำโพงบลูทูธที่มีราคาพันนิดๆแต่ให้กำลังขับมาถึง 24 วัตต์ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวลำโพงบลูทูธ Tronsmart T7 Lite ตัวนี้ให้ดูกัน ซึ่งผมก็จะมารีวิวจากการใช้งานประมาณ 2 สัปดาห์ว่าเอาไปใช้งานแบบไหนมาบ้าง แล้วก็ตัวคุณภาพเสียงเนี่ยมันเป็นยังไง รวมไปถึงการเอาไปปรับแต่งเสียงด้วยว่าผมเนี่ยเอาไปปรับแต่งเสียงประมาณไหน แล้วก็ใช้งานยังไง ซึ่งลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงที่มีราคาประมาณพันนิดๆเท่านั้น แต่ให้กำลังขับมาถึง 24 วัตต์ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งเสียงผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นั่นเอง ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของการใช้งานที่ผมเอาไปใช้งานมา แล้วก็การใช้งานว่ามันเหมาะกับการใช้งานประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสเปคของตัวลำโพงกันก่อนว่าเขาให้สเปคมายังไงบ้าง และก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมลำโพงตัวนี้มาพร้อมกับกำลังขับถึง 24 วัตต์ และสามารถปรับแต่งเสียงผ่านแอปพลิเคชัน Tronsmart ได้ การเชื่อมต่อของตัวลำโพงเชื่อมต่อผ่านเวอร์ชัน Bluetooth 5.3 และมาพร้อมกับไฟ LED RGB ที่สามารถเปิดปิดและปรับเปลี่ยนได้ 3 โหมด และยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ มาพร้อมกับการกันน้ำในระดับ IPX7 และให้แบตเตอรี่มาที่ความจุถึง 4,000 มิลลิแอมป์ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 24 ชั่วโมงเลย นอกจากนี้ตัวลำโพงยังมีโหมด Dual Audio ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมต่อมือถือพร้อมกันได้ 2 เครื่อง และนี่ก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็สเปคคร่าวๆของตัวลำโพง ถ้าเกิดว่าใครอยากอ่านสเปคแบบละเอียดก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปในลิงก์พิกัดสินค้าที่ผมแปะไว้ให้ได้ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ถ้าหากว่าสนใจ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการใช้งานจากที่ผมได้เอาไปใช้งานมาว่าผมเอาไปใช้งานประมาณไหนมาบ้าง ซึ่งหลักๆเนี่ยจากที่ผมเอาไปใช้งานมาประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยการใช้งานหลักๆของผมเองส่วนใหญ่จะเอาไปฟังเพลงในห้องน้ำเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงตอนอาบน้ำเพราะฉะนั้นก็จะเอาไปฟังเพลงในห้องน้ำเป็นหลักแล้วก็เอามาฟังในห้องนอนบ้างรวมไปถึงเอาไปฟังข้างนอกบ้านที่เป็นที่โล่งบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของคุณภาพเสียงในแต่ละสถานที่ในแต่ละจุดที่ผมได้ไปฟังมารวมไปถึงเรื่องของคุณภาพของเสียงว่าเดิมๆเนี่ยคุณภาพเสียงมันจะเป็นประมาณไหน แล้วก็เอาไปปรับแต่งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้งานของตัวผมเองจากที่เอาไปใช้งานมาก็คือหลักๆ ก็จะใช้งานในบ้านนี่แหละในห้องน้ำตอนอาบน้ำแล้วก็ในห้องนอนในช่วงที่แบบเวลาว่างอะไรแบบนี้ก็มานั่งฟังเพลงเปิดลำโพง test ไปด้วย ผมจะเปิดความดังอยู่ที่ประมาณ 40-50% เวลาเปิดในบ้านเพราะมันก็ค่อนข้างจะดังแล้วทั้งในห้องน้ำแล้วก็ในห้องนอนเวลาออกมาฟัง แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งก็คือบริเวณนอกบ้านก็คือเป็นที่โล่งก็ถือว่าได้เอาไป test ในตัวว่าเวลาเราฟังในที่โล่งแล้วคุณภาพเสียงเนี่ยมันแตกต่างกันประมาณไหน ซึ่งถ้าเราฟังในบ้านเนี่ยเสียงมันก็จะมีความก้องๆหน่อยๆ แล้วก็เสียงมันจะไม่ได้กระจายออกไปทั่วเนาะมันก็จะอยู่ในบริเวณห้องเพราะว่ามันมีกำแพงกั้นแต่พอผมเอาไปเปิดฟังในที่โล่งคุณภาพเสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือจะแตกต่างนิดนึงตรงที่เสียงมันจะมีความแบบกระจายได้ดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้คุณภาพเสียงอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะในบ้านกับนอกบ้าน อย่างที่ถ้าใครเคยใช้ลำโพงอยู่แล้วเนี่ยเปิดในบ้านกับนอกบ้านก็มันจะต่างกันตรงที่ถ้าบ้านใคร มีพื้นที่ที่แบบเสียงอ่ะมันระบายออกไม่ได้มันก็จะมีการสะท้อนกลับอะไรแบบนี้มันก็จะมีความก้องๆหน่อยก็จะเป็นประมาณนั้นในเรื่องของการใช้งานแต่ถ้านอกบ้านมันเสียงมันกระจายออกไปได้คุณภาพเสียงที่ได้มันจะดูแบบเคลียร์กว่าเวลาเราฟังเพลงก็จะแตกต่างกันนิดนึงในเรื่องของการใช้งานในบ้านแล้วก็นอกบ้านนั่นเองส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยถ้าเอาแบบแค่คุณภาพเสียงนะไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านเนี่ยเอาแบบเดิมๆจากที่ผมยังไม่ได้ไปปรับแต่งก็คือคุณภาพเสียงเนี่ยมีครบทุกย่านค่อนข้างจะ balance เลยไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงแนวที่มันแบบมีเสียงนั้นเสียงนี้เป็นจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงแหลมหรือแม้แต่เสียงเบสมันก็จะทำให้เห็นความแตกต่างว่าเพลงนี้เบสมันค่อนข้างจะเด่นนะเสียงกลางบางเพลงเสียงกลางเสียงแหลมอาจจะเด่นกว่านะอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่แนวเพลงที่เราเปิดถ้าเอาคุณภาพเดิมเนี่ยคุณภาพเสียงเบสเนี่ยมันจะค่อนข้างจะมีความนุ่มประมาณหนึ่งเลยก็ฟังสบายหูส่วนเสียงกลางเสียงแหลมก็ทำนาได้ค่อนข้างดีรายละเอียดเสียงดีพอสมควรแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยจากที่พอจะสังเกตก็คือจุดเด่นของมันเนี่ยผมมองว่าจะเป็นเสียงเบสมากกว่าต่อให้จะยังไม่ได้ปรับก็ตามแต่ว่ารู้สึกว่าเสียงเบสมันจะมีรายละเอียดเสียงแล้วก็คุณภาพที่ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าเสียงกลางเสียงแหลมอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของลำโพงตัวนี้ที่ผมสังเกตมาก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีรายละเอียดเสียงทำได้ค่อนข้างจะโอเคเลยในความดังประมาณ 40-50% รายละเอียดเสียงต่างๆก็ยังมีความคมชัดแล้วก็ยังฟังรู้เรื่องซึ่งพอพูดถึงเรื่องของความดังแล้วเนี่ยผมเองก็เอาไป test กับการเปิดประมาณ 80-90% แล้วก็ลองถอยห่างจากตัวลำโพงดูเพราะว่าปกติแล้วลำโพงที่มันให้กำลังขับมาประมาณนี้คือขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วให้กำลังขับมา 24 วัตต์มันค่อนข้างจะมีความดังพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะกังวลอยู่หรือแม้แต่ตัวผมเองที่ตอนแรกที่ยังไม่ได้ test นะก็คือเรื่องของรายละเอียดเสียงว่ามันจะ drop ลงเยอะหรือเปล่าแล้วก็มันจะฟังรู้เรื่องไหมถ้าเกิดว่าเราเปิดดังๆแล้วอยู่ไกลหรือแม้แต่อยู่ใกล้เองจากที่ผมได้ test เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะ drop ลงแค่ประมาณ 20% แค่นั้นนะจากที่ผมลองสังเกตว่าถ้าเราเปิดไม่เกิน 50% เนี่ยเสียงรายละเอียดเสียงยังดีอยู่แต่ถ้าเราเปิดประมาณ 70 80 90 หรือแม้แต่สุดเลยอะรายละเอียดเสียงจะ drop ลงประมาณ 20% ประมาณ 20 กว่าอะผมให้ประมาณ 25% แล้วกันก็คือถือว่า drop ลงมาไม่เยอะมากก็ยังฟังได้ดีอยู่ยิ่งถ้าเราถอยออกไปไกลๆเนี่ยก็ยังฟังรู้เรื่องแล้วก็ยังแยกเสียงออกว่ามันเป็นย่านเสียงไหนบ้างซึ่งรายละเอียดเสียงค่อนข้างจะดีก็ถือว่าตัวลำโพงเนี่ยก็ให้เรื่องของคุณภาพของตัวดอกลำโพงหรือว่า dynamic มาค่อนข้างจะดีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเปิดดังแล้วเสียงก็ยังดีแล้วก็ยังมีความคมชัดรายละเอียดเสียงยังทำได้ดีอยู่ถ้าเราเปิดดังๆนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงแต่เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งตรงที่เขาสามารถที่จะใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของเขาได้ก็คือแอปพลิเคชัน Tronsmart นั่นเองซึ่งตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับแต่งหรือแม้แต่เลือก preset เสียงตามที่เราต้องการได้เลยซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสียงเบสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะไปปรับเสียงเบสให้เพิ่มขึ้นจากที่ผมได้ลองปรับให้สุดแล้วก็ลองฟังเพลงที่ตัวเองชอบอะแนวเพลงที่มันแบบมีเสียงเบสเสียงอะไรแบบนี้เป็นหลักก็ถือว่าเสียงเบสมันยิ่งทำให้มันชัดมากขึ้นด้วยแล้วก็ได้เห็นคุณภาพเสียงเบสมันจริงๆซึ่งตัวเสียงเบสเนี่ยมันจะมีลักษณะของความนุ่มนวลค่อนข้างจะสูงเลยแล้วก็ฟังสบายหูสุดๆซึ่งความนุ่มนวลเนี่ยจากที่ผมได้ฟังก็มันจะมีความคล้ายกับพวก JBL ประมาณคลิป 5 ที่ผมเคยฟังมาความนุ่มนวลจะเป็นประมาณนั้นแต่เพียงแค่ว่าเรื่องของความแน่นของตัวเสียงเบสเนี่ยไม่ ไม่ได้เป็นจุดเด่นเท่าไหร่ก็คือไม่ได้มีเรื่องของความแน่นเท่าไหร่แต่ว่าความนุ่มนวลเนี่ยทำมาได้ดีเลยคือฟังสบายหูมากๆสำหรับตัวเสียงเบสของ Tronsmart T7 Lite ตัวนี้อันนี้ก็เป็นการใช้งานส่วนตัวจากที่ได้ลองไปปรับเรื่องของเสียงเบสเพิ่มเติมแบบส่วนตัวจริงๆนะในเรื่องของการใช้งานต่อมาเดี๋ยวมาพูดถึงอีกนิดหนึ่งแล้วกันว่าตัวลำโพงเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างซึ่งตัวลำโพงเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการใช้งานแบบปาร์ตี้ในครอบครัวนะแบบ5คน10คนหรือ10คนถึง15คนประมาณนี้เปิดแค่ประมาณ 60-70% เนี่ยมันก็ดังแล้วก็ฟังกันได้ทั่วถึงแล้วสำหรับใครที่จะปาร์ตี้ในบ้านแล้วก็อยากได้ลำโพงที่มันเล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาหรือว่าเคลื่อนย้ายได้สะดวกรวมไปถึงแบตอึดด้วยอันนี้ก็จะเหมาะกับการปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือแม้แต่ใครจะเอาไปแคมปิ้งถ้าต้องการในเรื่องของการพกพาแล้วก็แบตที่อึดรวมไปถึงคุณภาพเสียงที่ดีลำโพงตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์เพราะว่าแบตอึดด้วยแล้วก็กำลังขับค่อนข้างดีเปิดแค่ 60-70% เนี่ยก็โอเคแล้วยิ่งแบบปาร์ตี้ที่แบบคนเยอะหน่อยประมาณ 10-15 คนเนี่ยตัวนี้ก็จบได้เหมือนกันเพราะว่าเคลื่อนย้ายง่ายแบตอึดแล้วก็คุณภาพเสียงทำมาดีเลยอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ค่อนข้างที่จะครบเลยนะหรือแม้แต่ใครจะเอาไปฟังแบบตัวผมเองนะฟังแบบชิลๆในบ้านคนเดียวก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยเพราะว่าขนาดเล็กน้ำหนักเบารวมถึงพกพาง่ายและที่สำคัญก็คือแบตโคตรจะอึดเลยอันนี้ดีมากๆในเรื่องของการใช้งานว่ามันเหมาะกับการใช้งานประมาณไหนตัวนี้ครอบคลุมค่อนข้างจะเยอะเลยในเรื่องของการใช้งานนั่นเองส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงเดี๋ยวผมจะให้ฟังคร่าวๆด้วยกันว่าคุณภาพเสียงเดิมๆเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นคุณภาพเสียงเดิมๆแล้วก็ผม test กับ sound เสียงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมก็กลัวเรื่องของลิขสิทธิ์เหมือนกันก็จะ test ให้ฟังคร่าวๆนิดนึงก็แล้วกันก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการใช้งานว่าเป็นยังไงแล้วก็เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งแล้วกันในเรื่องของการใช้งานแบบหลังจากแกะกล่องมาว่ามันจะใช้งานได้ประมาณไหนรวมถึงแกะกล่องมาแล้วมันมีอะไรมาให้บ้างซึ่งจากกล่องเขาหลังจากที่เราแกะออกมาเนี่ยก็จะมีตัวลำโพงแล้วก็มีสายชาร์จมาให้รวมถึงคู่มือการใช้งานแล้วก็ตัวสายที่ติดมากับตัวเลยถ้าผมจะไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิป unbox ไว้เหมือนกันแต่ในกล่องก็จะมีประมาณนี้แหละก็คือสายลำโพงแล้วก็คู่มือรวมไปถึงสายชาร์จที่เป็น USB A to USB C ซึ่งเราแกะกล่องมาก็ใส่สายก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งตัวสายเนี่ยอันนี้ผมชอบตรงที่ความสั้นไม่ใช่มันใช้งานได้ค่อนข้างจะพอดีเลยคือมันไม่สั้นไปไม่ยาวไปซึ่งข้อดีของมันคือมันสะดวกเวลาเราใส่เข้าไปในคล้องข้อมือเนาะแล้วก็จับมันจะพอดีเลยเนี่ยดูแบบนี้แล้วก็เวลามันหลุดมือใช่ไหมปุ๊บ มันจะไม่ดึงมือเราลงแบบเยอะเกินไปด้วยแรงโน้มถ่วงของตัวลำโพงด้วยน้ำหนักของมัน มันจะไม่ทำให้เราแบบรู้สึกเจ็บได้ สมมติว่าเราเผลอทำหลุดมือเวลาเราถือใช่ปะอ่ะตัวนี้ก็ช่วย save ได้ดีแล้วรวมไปถึงเวลามันกระชากเนี่ยมันกระชากไม่แรง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่รู้สึกเจ็บ ถ้าเป็นสายตัวก่อนตัวที่ผมเคยรีวิวไปอย่างตัว Tronsmart T6 mini ตัว T6 mini ก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่คือตัว Tronsmart T6 mini ที่เคยรีวิวไปตัวนั้นเนี่ยดูสายนะ คือแบบอ่ะให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ย สายคือ ที่เห็นชัดๆคือความยาวแล้วก็ขนาดที่แตกต่างกันเยอะมาก ถ้าให้ผมบอกความรู้สึกก็คือตัวเนี้ยสายมันจะมีความแน่นกว่าสำหรับตัว T7 Lite มันจะมีความแน่นคล้ายๆกับพวกสายไนล่อนอ่ะประมาณนั้นมันจะมีความแข็งด้วย มันไม่มีแต่มันไม่สากมือนะจากที่ผมได้จับแต่ส่วนตัวสายของตัว T6 mini เนี่ยมันจะมีความนุ่มแล้วก็ลื่นๆเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าคือมันสามารถที่จะปรับให้สั้นได้นะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบยาวๆแต่เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียคือถ้าเกิดว่าใครใช้สายที่มันแบบยาวๆแบบนี้แล้วบางทีไม่ได้ปรับให้มันสั้นเนาะแล้วเราถือแบบนี้ใช่ป่ะถ้าเราเผลอทำหลุดมือใช่ป่ะ ปุ๊บ แบบเนี้ย ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือ นอกจากระยะที่มันมีโอกาสตกถึงพื้นได้มากกว่าแล้ว มันก็ยังมีในเรื่องของแรงโน้มถ่วงที่มันดึงแขนเราลง ดึงข้อมือเราลง มันดึงค่อนข้างจะแรงแล้วก็ตัวนี้น้ำหนักมากกว่าตัวนี้นิดนึงก็คือแบบจับรู้สึกได้ว่าตัวนี้หนักกว่า เพราะฉะนั้นมันจะดึงแรงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะบาดเจ็บจากตัวสายตัวนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราปรับไว้ยาวเกินไป แล้วก็คือต่อให้มันแบบเราปรับให้สั้นใช่ไหมมันก็ยังมีความเทอะทะอยู่ตรงสายมันสมมติว่าเราปรับให้สั้นเท่านี้ใช่ไหมมันก็ยังยาวอยู่นะดูส่วนที่เหลือของมันนะมันก็ยังดูเทอะทะอยู่อันนี้ก็เป็นข้อเสียก็แล้วกันแต่ถ้าใครมีสายแบบเป็นเชือกเป็นแบบนี้ที่แบบมันสามารถที่จะเอามาทดแทนกันได้ก็เอามาเปลี่ยนก็ได้นะสำหรับตัว T6 mini ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปใช้งานแล้วหรือใช้งานอยู่ ส่วนตัวนี้ก็กลับมาที่ตัว T7 Lite กันก่อน ก็กลับมาที่ T7 Lite กันต่อเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของสายนะก็พูดซะยาวเลย ต่อมาในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็เรื่องของการเปิดปิดอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ต้องบอกหรือว่าลงรายละเอียดอะไรเยอะกันเนาะเพราะว่าการใช้งานก็แค่กดค้างตรงตัวลำโพง แค่นี้เขาก็จะเปิดการทำงานขึ้นมา แล้วก็ตัวบลูทูธของเขาถ้าเราจะเชื่อมต่อ เราก็แค่เปิดโทรศัพท์แล้วก็กดรีเซ็ตสักหนึ่งทีก่อน เพื่อให้เขาแบบทำการรีเซ็ตตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้น เขาสามารถที่จะเชื่อมต่อพร้อมกันได้ 2 อุปกรณ์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องอื่น นอกจาก 2 อุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมต่ออยู่ ก็เพียงแค่กดรีเซ็ต1ครั้งที่ตัว ปุ่มบลูทูธ แค่นี้ก็รีเซ็ตแล้วก็เชื่อมต่อเครื่องใหม่ได้ทันที อันนี้ก็สะดวกมากๆ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียง stop แล้วก็ลดเสียงนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆก็แล้วกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือเขามีไฟ RGB ในตัวเนี่ย อันนี้ผมปิดไว้แล้วผมเปิด ซึ่งการเปิดปิดก็แค่กดปุ่ม power ทีละครั้ง อันนี้ผมปิดอยู่นะ แล้วก็กด1ครั้งปุ๊บ นี่เขาก็จะเปิดมากด2ครั้งก็จะเปลี่ยน โหมด ก็จะปรับเปลี่ยนได้ 3 โหมด อันนี้แบบเดิมๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก็พวกไฟเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนกัน ผมอาจจะไม่ได้มาลงรายละเอียดลึกเพราะว่าเพิ่งใช้งานมาเดี๋ยว ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอาจจะมาเพิ่มเติมได้ในคลิปหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวขอไปใช้งานเพิ่มเติมมาอีกนิดนึง จะมีประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจสินค้าผมก็จะปักพิกัดเอาไว้ให้แปะพิกัดสินค้าไว้ให้ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ด้วย แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม